ห่างจากสะหวันนะเขตประมาณจัก70ลักนี่แหละครับทุกคนครับ ก็มาแวะซื้อของฝากอีกตามเคยครับทุกคนครับ บักแตงเจ้าถุงเท่าใดหั่นเฮ้ย
แล้วสิพาชื่อว่ายามา
<laughs> ซื้อแล้วเนาะ คอยซื้อเจ้าได้นี่ ถุงไหนมันแซ่บถุงไหนมันแซ่บ ถุงไหนมันแซ่บ
แซ่บหมดกูถุงซอเนี่ย
เอาหน่อยหน่อยได้อยู่อ่ะนี่เดี๋ยวเท่าไหร่เท่าไหร่
10,000
10,000 บาท น้าไม่ค่าขายบักแตง 10,000 เนาะ
ใส่ให้
โอเค 10,000 แล้วค่อยสิเอาอย่างอีก บักบัวบ่เอา อยากได้แนวโอ้ไข่มดแดงไข่มดแดงก็น่าวะ
เออไข่มดแดง แมงมา
เดี๋ยวค่อยจังสิจ่ายเจ้าเด้อให้ค่อยเลาะกันก่อนเห็นบ่ครับก็มีบักหอยมีปลามีบักโอ้บักหอยอันนั้นตัวนี้
เออข้าวเด้อ
บักหอยปังบ่ทุกคนครับ
แดง เออไปได้
แม่กำลังกินมะม่วงจ้ะ
ขึ้นหลายแท้ เท่าไหร่เบอร์นี่
มันในบ่40
ฮะ40,000เนาะ เอาเบอร์นี่เอาสองอันนี้
สาลีเด้
บ่สาลี่บ่ได้ซื้อดอกท่าแม่เอ้ยบ่ได้ซื้อ40โอ้น้ำผึ้งแม่นบ่ ผึ้งคือเหลืองครับวะเท่าไหร่นะผึ้ง แต่ว่า โอ้150,000บ่ได้เอาดอก
70อันนี้ค่ะ
บ่ ได้จ่ายค่าแตงเพิ่นอยู่
ปลาได้บ่ซื้อบ่
เอ้าจื้อกันได้อยู่บ่นี่ จื้อกันได้อยู่บ่นี่ขายบักทั่วมื้อนั้น ถือก่อนถือก่อนนี่
โอ้ เอาก็ยิงอยู่ยิงกอบคืออะ
นี่ดิ เห็นอยู่บ่
ไหวห่มนะทำมันเรื่องจิตาง
เท่าไหร่ก็40บ่นี่
แม่นแล้ว เละเละไหม กันนั่งได้เจอห่มรถปะคือกันยิงอ่ะ ยายห่มกี่นะ
40,000ครับ40,000ก็ประมาณสัก
40,000หั่น
80 บาท
ซื้อรถของถูกๆหั่นไข่มดหั่น เบิ่งบุรี
80 บาทเนาะ40,000เนาะ เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
เห็นเห็น
เห็นเห็น
จูม
นี่ตากล้อง บ่ได้เอาดอกท่าแม่เอ้ย บ่ได้เอา นี่มัดคูแนวคูยางครับของปงของปลาดอกบงดอกบัว บักหอยอุ้ยปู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  โอ้นี่ปูปูหน้าได้ครับขุดมาอย่างดีเลย ไปออมครับไปออมไปแกนี่ก็แซ่บเลยครับ ไปจีจำข้าวเหนียวนี่ โอ้ รถจอดครับรถจอดครับแม่ค้าแล่นตึงๆเลย โอ้เต็มรถเลยจังยังเป็นยังไปเนี่ย ไปเบิ่งกันนะ นี่ก็แม่นนี่ก็มี นี่ก็ซื้อบักทั่วครับนี่ ทั้งบักทั่วทั้งหวาย
บ่มีอึ่งเนาะ
ใช่ล่ะเพิ่นล่ะ เอาอีกก็น่าครับ ขายดิบขายดีขนาดครับทุกคนครับ ทันซ่าบ่ได้กินมันสิเบิดก่อนครับ เอ้ยเอาไข่มดแดงข่อยอีกนะ
อาจจะขาด
เอาตัวไหน
ถาดละเช้า
มันทาละเศร้าบ่
โดย
โดย แม่นแล้วนะบ่าวเอ้ย
เอาสามถาดละ50เลยบ่ สามถาด50
นี่เด้อนะบ่าวนี่ก็20,000นี่ซอย
มันบ่ฮอด50นี่
40ก็เอาสองอันนะบ่าว
เอาบ่ฮอด 50ก็จะเอา2ถาด
เด้
เอา40เอา2ถาดเนาะ
ต่อแล้วตัวไหนกันนะบ่าว
เอาตัวนั้นล่ะซ้ำเจ้าค่อยซื้อและเด้ก็แบ่งกันละเนาะเจ้าก็ได้
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจหลายๆ
ฮะ
ขอบใจขอบใจ
โอ้รถจอดเราก็คึกคักขนาดครับคนก็มาซื้อครับคนซื้อก็ซื้อเลยครับคนบ่ซื้อก็บ่ซื้อแม่ค้าก็อยากขายครับทุกคนครับเพราะว่าก็ถ้ามันเบิดก็คือเบิดเลยครับของมันบ่ได้หลายนะครับแม่ค้าก็อยากขายคนซื้อก็อยากซื้ออยู่ครับแต่ว่าเลือกซื้อเอานะครับ ผู้ใดบ่อยากได้ก็บอกว่าบ่เขาก็ทกคืนนะครับผู้ใดที่เพิ่นเอาไปยื่นให้นะครับ บึ้มบึ้ม โอ้ทุกๆคนครับก็รถมากก็แบบพอได้ขายอยู่ครับพอได้ขายอยู่เลยคนเขาก็มาซื้อนะคนจอดนี่คือคนสิซื้ออยู่แล้วนะครับทุกๆคนครับแต่ว่าก็เลือกซื้อเอาครับถ้าผู้ใดที่จอดก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเพิ่นก็สิแล่นขายนั่นนี่แหละครับแต่ว่าเฮาก็เลือกซื้อเอาครับทุกคนครับ ทางนี้ก็เป็นไก่ครับไก่ลาดบ้านเฮาแหละครับอู้ไก่บ้านไก่นี่ โอ้ทั้งไก่ทั้งเป็ดพร้อมครับทุกๆคนครับขายไก่ขายเป็ดครับ โอ้ คือขายดิบขายดี เขาช่วงนี้แห่งช่วงเทศกาลครับทุกคนครับแห่งขายดีครับจักหน่อยก็ใกล้สงกรานต์แล้วเพิ่นก็ลูกเต้ามาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ซื้อไปกินไปเลี้ยงฉลองกัน
นี่จะว่าแสนแปดอันนี้
โอ้ สุดยอดครับทุกคนครับนี่แหละครับเป็นบรรยากาศข้างทางครับบรรยากาศข้างทางการขายเครื่องขายของของสปป.ลาวครับเฮาก็ได้ของฝากเต็มรถคือกันครับทุกคนครับเดี๋ยวเฮาก็เดินทางกันต่อครับ อันนี้ก็เป็นรถพ่วงไทยครับทุกคนครับนี่ มาจากมุกดาหารครับรถคันอยู่ผู้เดียวกับแม่
โสดโสด
<laughs> อยู่ผู้เดียวกับแม่ ต้อนรับดีดีครับไปหม่องใดก็แบบว่าพอได้อบอุ่นครับทุกคนครับนี่แหละครับเป็นความอบอุ่นของพี่น้องสปป.ลาวครับทุกคนครับไปเฮือนใดก็เอิ้นแต่กินข้าวกินน้ำนะคันบ่กินก็บังคับกินนะประมาณนั้นนะกุมให้กินกุมบังคับกินนะทุกคนครับก็เลยต้องเอากินก็กินว่าสินะ
ซี้นงัว
โอ้ซี้นงัวบ่
สิขัวใส่ผัก
โอ้ เจ้าบ่สิขัว
แม่น
อันนี้เพิ่นชื่อน้องหยังเกาะ
ชื่อนนท์
น้องนนท์ครับทุกคนครับ ฮักก็เห็นกันครับมาเบิดมื้อบ่ทันได้เห็นนี่ฮักก็เห็นนี่แหละเพิ่นมาเพิ่นก็เอาซี้นงัวมาฝากจ้อย สำหรับมื้อนี้เราก็สิมี2เมนูครับอันนี้ก็คือเมนูที่2ก็เป็น
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงครับทุกๆคนครับอาหารชั้นสูง
สันสูงแฮง
เจ้ามาแต่กรุงเทพนี่เพื่อมาแย่ไข่มดแดงให้อ้ายกินนี่บ่
แม่นล่ะ
<laughs> เบิ่งหน้าคนแย่ไข่มดแดงครับ
คืออยู่บ่
<laughs> โอ้
คือละเนาะ
เฮ็ดเป็นคุอย่างอันไข่มดแดงนี่สิเฮ็ดแนวใดก้อยบ่
แม่นสิก้อย
อืม
มักแตงตำบ่ค่ะ
นอกจากก้อยก็ไปทอดใส่ไข่ไปแกงใส่หน่อไม้ไปแกงใส่ปลาใส่หยังก็แซ่บเดะเนาะ
แม่นแซ่บ
เออ
แซ่บ
แกงใส่ซี้นได้อยู่บ่วะ
บ่ได้ ได้อยู่แต่ว่ามันก็สิบ่แซ่บ
<laughs> ลองเบิ่งบ่เราลองเบิ่งบ่ <laughs> มันก็ไปคนละแนวเนาะ
โคตรเซ็กซี่
ผงวิเศษใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
โอ้ โอเค ใส่หลายแซ่บหลายเอ้ยเบิ่งติล่ะครับ เม็ดแบบใหญ่เลยอลังการ
เออเฮ็ดไงเนาะแป้งนัวเนาะ
อืม
บ่คือแป้งนัวเขาจะได้เม็ดน้อยๆนะ
กินเผ็ดบ่
ได้ๆกินได้เบิด ถ้าเบิ่งครับไผสิแซ่บกว่ากันครับน้องนนท์เพิ่นก็เฮ็ด
อย่าแข่งเด้ออย่าแข่งเด้อ
ขั่ว อิเขาหยังเกาะ
ขวดซีหมูแต่มันน่าจะเอามาพัดบ่สิบ่
โอ้ยมันก็แซ่บแล้วใส่ว่าแม่นสองช้อนใหญ่พู้นเว้ย
โอ้ย เด้
<laughs> ใส่แป้งนัวครับทุกคนครับผงวิเศษไหมเพิ่นว่า
อืมคงพิเศษ
มันก็แซ่บคือคนเห็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม คนเฮ็ดก็แซ่บ
ไข่มดแดงกับคนเฮ็ดอันใดแซ่บกว่ากัน
คน
ให้บอกความจริงบ่ อ่ะซิม
<laughs> อืม มาครับทุกคนบัดนี้ลองชิมฝีมือน้องปุ้ยเบิ่งครับทุกๆคนครับอาหารชั้นสูงเพิ่นว่าเพิ่นไปไอ้นี่ไปแหย่มาเบิดมื้อว่าซั่นเหงื่อแตกเหงื่อแตนมาว่าซั่น <laughs> แหย่มาแล้วบ่ล้างครับทุกๆคนครับสิเฮ็ดให้กินโลด <laughs> เมื่อกี้นี้
ล้างแล้วล้างแล้ว
จนได้ไล่ไปล้างครับทุกคนเมื่อกี้นี้
พอยังเราบอกนะ
อืม
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
ได้แล้วมันบ่
สุดยอดแห่งความนัว <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งเมนูของน้องนนท์ครับบัดนี้ ฮ้อนเด้ฮ้อนเด้
คนเฮ็ดก็
ฮ้อนฮ้อน
ต้องว่าแซ่บตลอดเนาะ
เอ้ย
แซ่บบ่ผิดหวังเนาะ ย่องเอาเองเนาะบ่มีคนย่อง
แซ่บนี่คนหรือขั่วซี้น
ขั่วซี้น
บ่
คนยังบ่มีคนซีมซ้ำ ยังบ่รู้ว่าแซ่บบ่
<laughs>
บ่นะ
โอ้ยสู่ทุกคนครับ สาวสะหวันนะเขตครับเมืองอาดสะพังทองเนาะ เฮ็ดเป็นเบิดคุอย่างครับทุกคนครับแซ่บหมดครับให้แต่ว่ามีแป้งนัวครับ
เว้าทางหัวหลายนะ
ฝีมือไผสิแซ่บกว่าไผแต่เบิ่งแล้วก็ น่าจะแซ่บทั้งสองครับ
มือปุ๋ยแล้วได้นี่
บ่แม่นคนเด้อครับกับข้าวครับแซ่บทั้งสอง
โอ้ยเนาะ บ่ว่าคนแหน่
<laughs> คนบ่ทันมีไผซิมเด้ซะ
ยังบ่ทันมีไผซิม
เออ
เบิ่งของน้องนนท์นี่มันเป็นจั่งใดก็
นัวหน่อย
เอิ้นพี่น้องกินนำแหน่
มาเด้อทุกคน
แซ่บเลยพี่น้อง
<laughs> เอิ้นพี่น้องแล้วก็บ่เอิ้นอ้ายเด้ติ
มา
ลืมเลย
<laughs>
ตั้งกล้องแล้วมากินนำกัน
โอ้ยให้ซิมแล้วก็กินอยู่ผู้เดียวบ่เอิ้นหมู่เอิ้นพวกเลยครับบัดนี้กินข้าวก่อนครับบัดนี้มา
แซ่บมากกว่าไข่มดแดง
นี่อันนี้ของน้องนนท์ครับอันนี้ของน้องปุ้ยครับ <laughs>
มันต้องหยิบอันนี้ไว้
โอ้ยอ้ายกินให้ทั้งสองแล้วเด้อบัดนี้เด้อกินพร้อมกันบ่มีไผได้ลื่นเด้อบัดนี้
กินอย่างเดียวเสียใจนะ
เบิ่งครับทุกคนครับ ทุกคลิปทุกคนที่เป็นผู้สาวผมสิถามทุกคนว่า น่ารักอยู่บ่ครับทุกๆคนครับถ้าน่ารักก็คอมเมนต์มาครับ กินข้าวคำบักใหญ่เลยครับ <laughs>
กำลังหิวเนาะ
เฮ้ยเอ้าข้าแต่หยอกเพิ่นก็กินข้าวซะก่อนครับบัดนี้
เพิ่นกำลังไล่ควายมาบัดนี้
ตอนหน้ากล้องก็สิประมาณนี้เนาะ
แม่นบ่
นี่แหละคำเขา
อันนี้คือกินกับผู้บ่าวแม่นบ่
กินอันนี้คือกินกับผู้บ่าวคันอยู่กับหมู่เด้
กินกับหมู่เด้บัดนี้ ก็จักสิว่าแซ่บบ่แซ่บครับทุกคนครับ <laughs> ย่างผ่านมานั่งกินจนสิเบิดจานแล้ว <laughs> โอ้ย
ก้อยไข่มดแดง
แซ่บบ่
แซ่บบ่
โอ้ก็สุดยอดอาหารบ้านเฮาแหละเนาะ
อาหารชั้นสูงเนาะ
<laughs> อาหารชั้นสูง
แซ่บๆแล้วก็ดีใจพร้อมได้มาพ้อเพิ่นเนี่ย
FC FC
FC ครับทุกๆคนครับมาเห็นนี่ยิ้มเปื่อยๆดีใจขนาด
ดีใจประทับใจขนาด
สิเอิ้น สิเอิ้นเมือฮอดเรือน หารู้ไหมว่าผัวสิเมาะหัวผมเอา <laughs>
ประทับใจขนาดได้เห็นเพิ่นเนี่ยเป็นความใฝ่ฝันเลยนี่ที่ได้มาพ้อแม่น
ได้เบิ่งแต่ในคลิปเนาะได้เบิ่งแต่ในคลิปเนาะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆนี่เพิ่นก็เบิ่งคลิปผมครับเพิ่นเห็นเพิ่นก็มาโอ้ยจื่อได้แล้วเพิ่นว่า <laughs> ออกไปบ่มาก็มากินข้าวแซ่บขนาดแจ๊ะๆๆอยู่ผู้เดียวเลย <laughs> เฮ็ดหยังสองสาวนี่
เบิ่งโทรศัพท์ซื่อๆ
แฮ่งตกแลงมาแฮ่งแต่อันนั้นเนาะ แฮ่งน่ารักขึ้นนะทุกคนครับ
ก็ได้ว่าแฮ่งแต่ดำว่ะ
บ่แม่นหยังในกล้องมันมั่วจักหน่อยนะมันก็เลยสิน่ารักขึ้น <laughs> ไปสู่ทุกคนครับนี่แหละก็เป็นความอบอุ่นครับของพี่น้องทางสปป.ลาวครับมาเพิ่นก็เอิ้นกินข้าวกินน้ำครับบังคับกินน่ะมะ <laughs> บ่กินก็บังคับกินน่ะนะเพิ่นก็ไปแหย่ไข่มดแดงมาพอดีแล้วก็อันนั้นเพิ่นก็ ไปเขาฮ้องหยังนะไปฆ่างัวมาพอดีก็ได้ซี้น <laughs> ไปฆ่างัวมาแล้วก็เลยได้ซี้นมา
ต้องขางัวเท่านั้น
อันนี้ให้กินครับทุกคนครับอันนี้ก็
จนว่าลงงัวลงควายยังกินได้
ย่างมาขายเลขครับนี่ <laughs> ย่างมาขายเลขก็เลยเห็นน้องสองคนเพิ่นเฮ็ดแซ่บก็เลยนั่งกินครับ <laughs> บ่แม่นหรอกครับเขาเว้าเล่นเว้าหัวพอได้ม่วนกันไปครับทุกคนครับไปโอเคครับมืดแล้วมาที่นี่ผมก็สิได้กลับเข้าในโตเมืองครับก็เข้าที่พักครับทุกคนครับก็สิล่ำลาทุกคนครับก็ขอบคุณน้องนนท์น้องปุ้ยเอื้อย
ร้อย
ร้อยร้อยอีดีร้อยกินข้าวเฮา
<laughs> ลอยมาห้าแดงวะ
ร้อยมาหาเด้
ร้อยมาหาเฮ้ยนั่นผู้ใดนั่น
อ
ได้บ่น้องหยังน้องหยังหั่น
องุ่น
น้ององุ่นบ่
น้ององุ่นเด้
ไปขอบคุณทุกๆคนครับบัดนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนำเขาแหน่นี่ก็ได้
กินอย่างเดียวเนาะ
<laughs>
แซ่บก็ได้
ความแซ่บเด้เนาะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เออ